สวัสดีครับอยู่กับพี่อาร์มนะครับแล้วนี้เราก็อยู่กันในเกม Minecraft นั่นเอง เดี๋ยว อี พี นี้พี่อาร์มจะมาทำฟาร์ม kelp ซึ่งเป็นฟาร์ม kelp ที่เรียกได้ว่าลอกแบบฝรั่งมาเลยทีเดียว เห็นเขาทำแล้วมันเจ๋งดีนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาลอกเขาเลยนะ เราไม่คิดเองครับ เราขี้เกียจเอาละครับทีนี้สิ่งที่เราต้องมีก็คือพวก sticky piston พวกนี้นะครับ ซึ่งพี่อาร์มก็ได้มาจากการนำมรกตไปแลกกับพ่อค้านี่นะ ก็จะได้เป็น slime ball มานั่นเอง แล้วก็เอามาบวกกับ piston ของเรานะครับ ซึ่ง piston เรามีแบบเยอะมาก ได้ sticky piston มา ห้า อันก็เพียงพอกับการทำแล้วนะครับ ทีนี้ก็มีพวก hopper พวก chest อะไรพวกนี้ที่เราจะต้องใช้ อ่า ทีนี้เดี๋ยวพี่อาร์มไปเอาบล็อก andesite มาทำดีกว่า glass pane ครับผมอุ้ยกระจกหมด กระจกหมดต้องเผากระจกก่อน เผากระจกก็ต้องใช้ทราย อ่ะจัดไปครับ อ่ะวางลงไป ทรายว่าง ถ่านว่าง โอเคครับ จริงๆเราก็มีกระจกอยู่แล้วนี่นะ มีอยู่กี่อันครับเนี่ย กระจกพวกนี้ต้องเอามาทำ glass pane เอาไม่เป็นไร เดี๋ยวเราค่อยทำ glass pane เราค่อยๆเผาเผาทรายไปก่อน เก็บของที่ไม่ได้ใช้ให้เรียบร้อย ซึ่งก็ได้วางไว้เป็นหมวดหมู่แล้วนะครับ กลับมาอีกทีบ้านพี่อาร์มก็แปลกและแตกต่างไปเยอะ เพราะตอนนี้ก็มีสวนน้ำเอ้ยไม่ใช่มีฟาร์มน้ำตัวนี้มาอีกหนึ่งฟาร์มนะครับผม ผลิตผลก็ดีเยี่ยม จริงๆอยากจะทำเป็นฟาร์มฟาร์มชาวบ้านที่แบบเอาชาวบ้านมาทำงาน แต่ว่าเอาไว้ก่อนไม่เป็นไร แบบนี้ก่อนก็ได้ โอเค สิ่งเราต้องมีก็คือบล็อกต่างๆ พี่อาร์มจะเลือกเป็น andesite polished andesite เพราะว่ามันสวยฮอปป้อง hopper เรามีเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ของตกแต่งเราจะเอาเป็นรั้วไม้มา แล้วก็เอามาเป็น lantern ครับแบบนี้ โอ้โห ของเราเยอะมาก อะไรไม่ได้ใช้เก็บไปก่อนแล้วกัน พี่อาร์มทำไอ้นี่เยอะๆดีกว่า ทำเอ่อ chest เยอะๆดีกว่านะครับ เราต้องการ redstone torch อ่าแล้วก็ต้องการลีเวอร์นะครับ ต้องทำลีเวอร์ออกมาเพิ่มอันหนึ่งทำมาเยอะๆก็ได้เนาะ เพราะว่าเราก็ยังมีอะไรอีกหลายอย่างที่ต้องทำนะครับ จัดมาหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด ของจริงมันไม่ต้องใช้เยอะอย่างนี้ก็ได้ แต่เราทำมาเวอร์ๆไว้ก่อน เก็บของที่ไม่ได้ใช้ แล้วเผาเป็นไงบ้าง ได้มาสิบเอ็ดอันก็เพียงพอละ แล้วก็มาทำ glass pane นี่ก็เพียงพอแล้วครับ แค่นี้มันก็พอแล้ว เรามีของครบแล้วครับอ๋อไม่ครบสิ เราต้องทำ chest เยอะๆนะครับทำไมต้องทำ chest เยอะๆด้วย เออว่ะทำไมต้องทำ chest เยอะๆครับ ไม่ต้องทำ chest เยอะก็ได้มั้งอ่างั้นเอาไม้ไว้ก่อน ยังไม่ต้องทำ chest เพิ่ม ประหยัดไม้ไป เอาล่ะ เพียงเท่านี้เราก็เพียงพอกับการที่จะทำฟาร์ม kelp แบบฝรั่งแล้วนะครับ นี่คือการเลียนแบบฝรั่งแบบร้อยเปอร์เซ็นต์จะว่าเลียนแบบก็โหดร้ายจนเกินไป เพราะว่าจริงๆ เราก็ต้องแกะแบบเขามาใช่ไหมอ่ะ เริ่มจากการทำวงจรไฟกระพริบก่อนครับ อุ้ยมันหมิ่นจะตกไอ้นี่เกินไป เดี๋ยวตกโลกไม่เอา มาตรงนี้ดีกว่า วงจรไฟกระพริบแบบง่าย เกิดจากการนำ lever ไม่ใช่ lever อ่าพวก redstone torch redstone แล้วก็ repeater มาติดนะครับ อ่ะปุ่มเปิดปิดอยู่ตรงนี้ เสร็จปุ๊บเอา redstone repeater มาวางแบบนี้ หมุนเข้าไปทางนี้ แล้วก็เอา torch ติดข้างล่าง แล้วก็เอา redstone วางแหมมันลงไปแบบนี้ มันก็จะกระพริบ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 แบบนี้ครับ ถ้าปิดมันก็จะปิดแบบนี้ครับ ทีนี้เราก็จ่ายไฟจากตรงนี้ออกมา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เพราะเรามี sticky piston ห้าอัน เราก็เลยวางได้ห้าอันแบบนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โอเค จากนั้นจ่ายไฟให้มันแบบเบิ่มเบิ่ม คือลือคือลือ มันก็จะออกมาเป็นแบบนี้ เสร็จปุ๊บทดลอง เขาก็จะเด้งเข้าเด้งออกแบบนี้นะครับ อันนี้คือทำถูกต้องแล้ว ปิดสวิตช์ก่อน ด้านหน้า sticky piston ตัวนี้ให้วางเป็นบล็อกแบบนี้ไว้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โอเคแบบนี้ครับ แล้วด้านใต้ของ sticky piston จะต้องว่างเปล่าเสมอนะ มันต้องไม่มีบล็อกเสมอนะครับ แบบนี้ ต้องโล่งๆแบบนี้ เสร็จปุ๊บเราวางทรายลงไป ให้ติด sticky piston หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เวลาขยับทรายจะขยับด้วย ประมาณว่าแบบนั้นแบบนี้ เดี๋ยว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  หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โอเค จากนั้นก็วางทรายข้างบน หนึ่ง สอง อ่าวางผิดอีก พอออกมาแบบนี้เสร็จปุ๊บเราลองกดดู มันก็จะเป็นประมาณแบบนี้ครับ แบบนี้คือใช่ละ โอเคละ ปิดสวิตช์ก่อน ทีนี้สิ่งเราต้องทำเป็นลำดับถัดมาก็คือ วางแบบนี้ ปึ๊กปึ๊ก อ่ะ วางขึ้นมาครับ ต่อบล็อกขึ้นมา ตรงนี้วางเป็น redstone torch วางหนึ่งหนึ่งครั้ง วางท็อตอีกหนึ่งอัน คราวนี้เราก็ทำขอบขึ้นมา ขึ้นมาสักสองชั้นแบบนี้ ก็ถือว่าโอเค ทำขึ้นมาอีกหนึ่งอันเป็นสามแล้วก็ต่อขึ้นไป สอง โอเค สาม เพื่อทำหลังคา ตึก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  แบบนี้ครับ แล้วตรงนี้เราต้องวางเป็น glass pane แต่ว่าเดี๋ยวก่อน ยังไม่ต้องวาง เราเอาเป็น chest มาวางไว้แถวๆนี้ก่อนครับ เพื่อใส่ของ ข้างล่างวางเป็น hopper แบบนี้ เฮ้ย วางเกินครับ เอาออกไป ส่วนตรงนี้จริงๆอ่ะ เราต้องวางเป็นบล็อกอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ อาจจะเป็น composer หรือว่าจะเป็นอะไรก็ได้ แต่พี่อาร์มไม่ทำอย่างนั้น พี่อาร์มต้องการที่จะได้เป็น kelp สดมา โดยที่ไม่ต้องผ่านการแปรรูปอะไรทั้งสิ้น เพราะฉะนั้นพี่อาร์มก็ต้องวางลงไปแบบนี้ ต้องการ kelp สดใช่ไหม ไม่ต้องผ่านการแปรรูปอะไรใช่ไหม เพราะฉะนั้นมันก็จะออกมาเป็นรูปลักษณ์แบบนี้ครับ kelp ทั้งหลายก็จะตกมาตรงนี้นั่นเอง เอาล่ะก่อนจะคงจะ kelp ครับ ทำทางขึ้นไปก่อน มันมืดแล้วใช่ไหม มันต้องปักไฟครับ ทีนี้เราจะปักไฟเราก็ต้องมี lantern ไปเอา lantern มาก่อน มันมืดแล้วครับ แล้วไม่รู้ว่า phantom จะเกิดหรือเปล่า เออช่างมันไม่เป็นไร lantern มา ตะเกียงจัดมาเน้นๆครับ Phantom เกิดเราก็ค่อยกลับบ้านแล้วกันนะครับ โอ้โห ต้นไผ่เราก็โคตรโต เดี๋ยวค่อยตัดไปเก็บ เอามาทำเป็นนั่งร้าน โอเค ได้เวลาประดับประดา โป๊ะอ่ะเป็นไง สวยงามตามท้องเรื่อง สว่างอยู่ glass pane ออกมา glass pane จะติดแถวแถว แถวนี้ปึ๊ก อ่า เพื่อกันไม่ให้เจ้า สาหร่ายของเราที่โดนที่โดนเตะที่โดน piston เตะออกมามันกระเด็นนะครับ ทีนี้เราก็ต้องมาทางนี้บ้าง ตรงนี้จะต้องวางเป็น piston นะครับ เป็น piston ธรรมดา ไม่ใช่เป็น sticky piston วางลงไปแบบนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โอเค เอาแล้วเราออกยังไงครับ นี่ก็วางไม่รู้เรื่องไม่ได้ดูอะไรเลย ออกมาทางนี้ก่อนแล้วกัน แล้วก็ด้านล่างแบบนี้ก็ต้องวางแบบนี้ไว้ครับ เพื่อจ่ายไฟให้กับ piston นั่นเอง มันก็จะจ่ายมาแบบนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แบบนี้ครับ แล้วก็ปิดด้านข้างให้เรียบร้อยเพราะเราเดินออกมาแล้ว โอเค เยี่ยม ทีนี้วางไอ้นี่ขึ้นมาอีกหนึ่งอัน จากนั้นวางออกมาแบบนี้ปึ๊บปึ๊บ ข้างบนเราจะติดเป็น เอ่อ เฮ้ย เดี๋ยวนะ ไม่ใช่ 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 ผิด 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 ให้ดูตรงนี้ไว้นะครับ ให้ดูตรงนี้ไว้ เราจะปิดไอ้นี่ให้หมด แบบนี้ แล้วเราจะติดเจ้า trapdoor มาติดไว้เหนือ piston นะ แบบนี้ แล้วก็เปิดมันให้เรียบร้อยครับ จากนั้น วาง redstone ลงไปแบบนี้ ตรงนี้ทุบทิ้ง เพื่อจ่ายไฟขึ้นมา โป๊ะ อ่า แค่นี้ redstone ก็จะ ไม่ใช่ redstone แค่นี้ piston ของ เอ้ย ไม่ใช่ เอ่อ อะไรวะ trapdoor ของเราก็จะมีไฟจ่ายแล้วนะครับ ทีนี้ส่วนสำคัญที่สุดของเราก็คือการวางน้ำ น้ำที่เราจะวาง เราจะวางไปที่ทรายนะครับ ค่อยๆวางไปทีละบล็อก สอง สาม สี่ ห้า สังเกตว่าน้ำจะนิ่งนะ น้ำต้องนิ่ง ถึงจะถูกนะครับ ทีนี้เราก็ ไปตักน้ำมาอีก เราจะต้องวางน้ำบนเจ้า trapdoor ด้วย ถึงจะถูกต้อง ถึงจะเสร็จสิ้น ทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่ได้ยากอะไร ตรงนี้ต้อง ต้อง ต้องไอ้นี่ไหมเนี่ย ไม่ต้องเนาะ งั้นก็เราก็ตีทิ้งไปก่อน แต่ไอ้บล็อกนี้ต้องเก็บไว้ การวางน้ำให้วางลงไปในช่องนี้ปึ๊บ สอง สาม สี่ ห้า โอเค จากนั้นเอา kelp วาง เอา kelp หมด อ่า งั้นก็ไปเอา kelp มาก่อน kelp ของเราไม่ต้องกลัว สาหร่ายเรามีอย่างเยอะ มามีแบบเบิ่มเบิ่ม สาหร่ายของเราอยู่ที่นี่ หกสิบสี่ อัน เอามาเป็นที่เรียบร้อย เสร็จปุ๊บ เราก็เอาสาหร่ายไปวาง ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็จะจบ เราก็จะได้ฟาร์มสาหร่ายเบิ่มเบิ่ม แบบ auto แล้วก็ผลผลิตแบบสุดโหด ผลผลิตมันเยอะมากจริงๆนะ พี่อาร์มเคยเห็น เห็นที่เขาทำอ่ะ คือแป๊บเดียวอ่ะหกสิบกว่าอันนี่คือแบบสบายๆ ไอ้ฟาร์ม kelp ที่เราทำเป็นฟาร์มยักษ์ยักษ์ใหญ่ๆ ที่อยู่ด้านบนนี่คือแบบ กระจอกไปเลยครับ โอเค ค่อยๆวางลงไปครับ เล็งไปที่ทรายด้านล่าง แบบนี้เสร็จปุ๊บ เราไปลองเปิดสวิตช์ทำงานกันดูดีกว่า แต่ก่อนหน้านั้น อะไรที่ไม่เกี่ยวตอกทิ้งไปก่อนครับ เนี่ยไอ้พวกเนี้ยที่ไม่เกี่ยวทั้งหลายเนี่ยอ่าตอกทิ้งไป เราทำเป็นทางขึ้นชั่วคราว นี่ตอกทิ้ง เปิดสวิตช์ได้ฟึบ โอ้ เดี๋ยวเดินไปดูชัดๆดิหู โหผลผลผลิตผลผลิตแบบเบิ่มเบิ่ม โอ้โหมาแบบเยอะมาก อือต่อไปนี้ไม่ต้องกังวลเรื่องเลเวลอีกต่อไปครับ เพราะเราจะเอาเจ้าสาหร่ายพวกนี้เนี่ยไปเผานะ พอเผาเสร็จปุ๊บ เราก็จะได้เลเวลมาแบบเยอะนะเนี่ย โอ้โหแป๊บเดียว โอ้แป๊บเดียวหกสิบสี่อัน จัดเดจัดเดไหนเดไม่เผาเล่นแล้วก็เผาจริงนี่แหละ เอาในนี้มีเชื้อเพลิงอยู่ จัดครับ เอามาอีกครับผม โอ้โหผลผลิต ผลผลิตเบิ่มมาก โอเค ใน chest นี้ก็จะมีอะไรอีกอ่าหลายอย่างนะครับ ก็จะมีไดเคลพวกนี้นะ โอ้โหผลผลิตโอ้มันมาเรื่อยๆเลยอ่ะ อันนี้มัน <laughs> บั๊กแล้วพี่ อันนี้มันบั๊กแล้วเอาแล้วผมนี่ก็คือฟาร์ม kelp อัตโนมัติผลผลิตแบบเบิ่มๆนะครับ เลียนแบบฝรั่งมาทั้งดุ้น ไม่ได้มีคิดเองเลย อะไรที่เราเอาของเขามาประยุกต์ใช้ได้ แล้วมันเป็นประโยชน์กับเราก็จัดเลยครับ จะไปซีเรียสอะไรกับมันใช่ไหมโอเคครับผมประมาณนั้นประมาณนี้แล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับผมบ๊ายบายครับทุกคนแล้วเจอกันครับ
ดูแล้วถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผมเป็นกำลังใจให้พี่อาร์มด้วยแล้วก็อย่าลืมนะครับกด Subscribe นะครับกดติดตามที่รูปโปรไฟล์ตรงกลางได้เลยนะครับผมยังไงวันนี้พี่อาร์มก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่กดติดตามให้พี่อาร์มนะครับขอบคุณทุกคนที่กดไลค์ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับผม